เหนื่อยล้าจากการทำงานนอกบ้านมาแล้วนะคะ กลับมาบ้านก็อยากที่จะพักผ่อนในพื้นที่ส่วนตัวแบบชิลๆ ได้นั่งในอิริยาบถสบายๆ ให้ผ่อนคลายแบบเต็มที่ก็น่าจะดีไม่น้อยเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็เลยอยากจะมานำเสนอเก้าอี้นวดจาก RESTER รุ่น NOVA ค่ะ นิยามการนวดใหม่ล่าสุดของ RESTER เลย ที่มาพร้อมกับขนาดกระทัดรัดประหยัดพื้นที่เหมาะมากๆเลยนะคะ กับบ้านเดี่ยวขนาดเล็ก ทาวน์โฮมหรือว่าคอนโดมิเนียม แล้วที่สำคัญค่ะ มีดีไซน์ที่สวยงามเป็นเสมือน home furniture ชิ้นหนึ่งของบ้านเลยก็ว่าได้ค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะมีให้เลือก 2 สีด้วยกันค่ะ ในโทนสี Earth Tone ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นเป็นกันเอง ไม่ว่าจะเป็นสีเทาหรือสีน้ำตาล สุดมินิมอลเข้าได้กับพื้นที่หลากสไตล์ค่ะ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าฟังก์ชันของเขาเนี่ยไม่เล็กเลยนะ เพราะว่าเขามีโปรแกรมการนวดแบบอัตโนมัติให้เลือกถึง 5 รูปแบบเลยทีเดียวค่ะ เริ่มจากนวดทั้งตัวค่ะ คือนวดตั้งแต่บริเวณคอ บ่า ไหล่ หลัง สะโพก และก็เท้า เน้นนวดบริเวณคอและไหล่ เน้นนวดบริเวณเอวและสะโพก นวดแบบยืดเส้น และก็นวดเพื่อผ่อนคลายค่ะ หรือถ้าใครนะคะอยากกำหนดรูปแบบที่ตอบโจทย์บริเวณที่คุณอยากเน้น ก็สามารถกำหนดเองเพิ่มได้อีก 8 รูปแบบด้วยกันค่ะ มีทั้งนวดแบบคลึง นวดแบบเคาะนวด นวดแบบคลึงและแบบเคาะนวด นวดแบบกดจุด นวดแบบคลึงสลับเคาะเบาๆ นวดแบบเคาะเบาๆ นวดแบบม้วนกลิ้ง นวดแบบเคาะนวดอย่างต่อเนื่องค่ะ เบื้องหลังความสบายผ่อนคลายของ NOVA นี้นะคะ นั่นก็คือระบบการนวดด้วย 6 ลูกกลิ้ง 12 ถุงลมค่ะ ที่สามารถนวดได้ทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยทีเดียวค่ะ ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เพราะว่ามาพร้อมกับโปรแกรมการยืดตัว ให้คุณเนี่ยได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็ยืดเส้นที่ตึงมาทั้งวันตลอดการนั่งทำงานออฟฟิศ เสริมด้วยการนวดด้วยถุงลมแล้วก็ลูกกลิ้ง คอบ่าไหล่ เอาใจคนที่มีปัญหาออฟฟิศซินโดรมได้อย่างตรงจุดเลยค่ะ อีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะที่แพรวชอบมาก ๆ เลยนั่นก็คือโปรแกรม Zero Gravity ค่ะ เก้าอี้ตัวนี้สามารถปรับเอนให้อยู่ในท่าไร้น้ำหนัก เสมือนเราเนี่ยลอยอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนักแบบนักบินอวกาศเลยค่ะ ซึ่งท่านี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของโลหิตค่ะ เพิ่มประสิทธิภาพในการนวดมากขึ้น หรือจะเป็นโปรแกรมไกวเปก็ช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายชวนเคลิ้มแบบสุดๆไปเลยค่ะ และเพื่อเป็นการเพิ่มสุนทรียภาพระหว่างการนวดให้มากยิ่งขึ้น รุ่นนี้ยังมีช่องเสียบ USB และลำโพงบลูทูธให้คุณได้นอนนวดไป ฟังเพลงตาม playlist ที่คุณชอบได้แบบยาวๆ ยิ่งได้ฟังเสียงธรรมชาติยิ่งช่วยผ่อนคลายได้อีกเท่าตัวเลยค่ะ และสำหรับใครที่กำลังกังวลเรื่องความปลอดภัยมั่นใจได้เลยค่ะ เพราะว่าเก้าอี้นวด RESTER ทุกรุ่น ได้รับการรับรองขึ้นทะเบียนจากองค์การอาหารและยา หรืออย.เรียบร้อยค่ะ สุดท้ายกับคุณสมบัติ Zero Wall ที่สามารถวางเก้าอี้ตัวนี้ห่างจากผนังเพียงแค่ 12 เซนติเมตรทำให้วางได้แม้พื้นที่จำกัด ประหยัดพื้นที่ไม่เหลือช่องว่างระหว่างผนังให้กวนใจ แถมยังดูแนบเนียนไปกับเฟอร์นิเจอร์ชิ้นอื่นๆในบ้านอีกด้วยค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ แล้วก็อยากรับข้อเสนอสุดพิเศษสามารถสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าจะไปดูต่อได้ที่ www.restergroup.com หรือจะเป็นทาง Line แอดนะคะ @resterchair แล้วก็โทรติดต่อได้ที่เบอร์ 02-255-3000 ค่ะ